แล้วก็อีตูหอมแกงหน่อไม้ครับ ปลาแห้งลงไปนำครับ เสียบเลยมาเนี่ย หน่อไม้หอมครับเดี๋ยว โอ้ย ต้มใส่กับปลาแห้ง ใส่ครับ มีลูกโดดน้ำน้อยหนึ่งครับผม อืม ปาด หอมผักอีตู หมักผักอีตูสดครับใส่ลงไปอีก ยังที่หอม ปาดเมนูนี้ อ่ะลองเบิ่ง นี่ครับ ใส่เข้าไปอีก ดอกกระเจียวมา มาครับผมไปกินกันครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมไป มื้อนี้ครับแกงหน่อไม้ครับดอกกระเจียวครับผม ใส่ผักอีตูหอมๆใส่ลงไปแล้วครับผักอีตูใส่ตอนต้ม นะครับนี่ต้มใส่กับปลาแห้ง โอ้ยดีใส่กับตั๊กแตนครับตั๊กแตนเด็ดครับผม มาฮะ อืม ถึงเลยครับแซ่บๆเมนูนี้ ปาดหอมดอกแค่ ดอกแค่กินสดกระแสบเลยครับ อืม ใส่ดอกกระเจียวกัน อืม อืม ลงโตเลยครับ ตอน ตอนไอ้ ตอนน้ำไม้ อืม เจอลูกโดด อืม แซ่บดอกกระเจียวหอมผักอีตูครับผม อืม โอ้สูตรน้ำหอมๆครับผม ลูกที่มันเสมอมันเครือเก่านะครับ โอ้สุกที่มันเสมอเสมอมันแซงเก่านะครับผม สุกที่มันเสมอมันกล้วยเครือเก่านะครับ ชักบอกอีกยัง ดอกกระเจียวครับ แก้ดอก ครับ มักพระอีตูหอมๆใช้หลายๆเก็บมาหน่อยบด อ่ะเก็บมาหลายๆนี่สุดยอดเลยครับ หืม ดอกแค่ ข้าวสด นี่ครับ แกงปลาไทยมันก็หอมนะครับ ปลาทอดกรอบก่อน โอ้โห อ๋อถือลูกโดด โอ้เผ็ด อืม อืมหอม คุณลุงน้ำแกงใส่ปลาหมึกนะผมหมักใส่ ผักหลายๆนะครับ ใส่ ผักแค่ บกขมพอดี อืม แซ่บแซ่บครับผมใส่กระดอกกระเจียว อืม อืม ลงโต หอมกลิ่นไอบานเท่านะครับ อืม โอ้ยแซ่บแซ่บ อืม สุดยอดความแซ่บครับผมหอม ขนาดเลย เนี่ย อาหารอีสานบ้านเฮา อือหือ แซ่บสุดยอดครับผมมาอยู่นี่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้ำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ